สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 ก็ได้เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับกองทัพบกจึงอยากมอบความสุขให้กับประชาชนผ่านบทเพลงในโครงการดนตรีในสวน ซึ่งจะจัดในห้วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนี้ครับณสวนป่าเบญจกิติและสวนหลวงร.9 ครับโดยกรมดุริยางค์ทหารบกครับ
ค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ วันนี้พิราบคาบข่าวนะคะ พาทุกท่านมาที่สวนหลวงร.9 ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ ที่กองทัพบกนั้นจัดดนตรีในสวน ให้ประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศได้ผ่อนคลายกันค่ะ กองทัพบกได้นำวงดนตรีในหน่วยทหาร แล้วก็ต่างจังหวัดออกแสดงดนตรีในสวนตามพื้นที่สาธารณะนะคะ ที่ประชาชนมาใช้บริการค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายท่องเที่ยว จัดกิจกรรมกับครอบครัวตลอดเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม 2565 ค่ะ ซึ่งการแสดงดนตรีนะคะยังเดินหน้าต่อเนื่องหลากหลายสถานที่ทั่วไทยเลยค่ะ ซึ่งได้เสียงตอบรับและความสนใจจากประชาชน บางสถานที่นะคะ ผู้รับชมค่ะ ได้เข้าร่วมขับร้องบทเพลงกับวงดนตรีทหารอย่างมีความสุข ช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนตามที่กองทัพบกมุ่งหวังไว้เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะดนตรีในสวนนี้นะคะ ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้กำชับให้หน่วยทหารประสานกับสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องขอบคุณกรุงเทพมหานครและทุกภาคส่วนที่ร่วมกันประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกองทัพบกเพื่อประชาชนแบบนี้ ในการจัดแสดงดนตรีในสวนสาธารณะที่สอดคล้องกับกิจกรรมอื่นๆของกรุงเทพมหานครค่ะ วงดนตรีจากดุริยางค์ทหารบกนะคะ เราก็แสดงกันที่สวนป่าเบญจกิติ แล้วก็สวนหลวงร.9 แห่งนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะกำหนดการนะคะก็เป็นวงลินดานั่นเองค่ะ ก็จะแสดงทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มค่ะ ท่านผู้ชมคะดนตรีในสวนในสัปดาห์นี้นะคะ มีการจัดแสดงหลากหลายสถานที่เลยทีเดียวค่ะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ศรีสะเกษค่ะ ที่ร้อยเอ็ดนะคะ รวมทั้งที่โคราชหรือว่านครราชสีมา นครพนม แพร่ เชียงราย ลำปาง เพชรบุรี ราชบุรี ปราจีนบุรี ชลบุรี กาญจนบุรี สระแก้ว หลักสี่กทมก็มีนะคะ กทมไม่ได้มีแค่2ที่ค่ะ ที่สวนสาธารณะ เคหะทุ่งสองห้องหลักสี่ก็มีนะคะ แล้วก็ที่นครศรีธรรมราช รวมทั้งชุมพรด้วยค่ะ ชอบไหมคะ มีเพลงให้ฟัง
ชอบค่ะชอบค่ะชอบมากเลยค่ะ
มาทุกวันไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชอบฟังดนตรีแบบนี้ไหมคะ
ชอบค่ะ รู้สึกสบาย ผ่อนคลายดีค่ะ
อยากให้มีแบบนี้ทุกวันเลยไหมคะ
อยากให้มีทุกวันเลยค่ะ
บ้านอยู่แถวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่มาทั้งครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วน้องๆชอบไหมคะ
ก็ชอบค่ะ ชอบมาฟัง
อ๋อ โอ้โห น้องอาร์ตคะ
ครับ
เราไม่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ กองทัพบกนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนได้ผ่อนคลายค่ะ จากสถานการณ์ที่เลวร้ายที่ผ่านมาในช่วงนี้กองทัพบกขอมอบบทเพลง และขอมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ